นี้กลับมาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ นายทวีพัฒน์เหล่าบรรเทาสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม เปิดการอบรมโครงการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพเกษตรกรค่ะ
ได้หมดทุกอย่างนะครับได้หมดทุกอย่าง
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม นายทวีพัฒน์เหล่าบรรเทา สหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม พร้อมนางสุภกายเล็กจรัญพงศ์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ได้ดำเนินการจัดอบรมโครงการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพเกษตรกรให้แก่สมาชิก โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรทั้งในและนอกภาคเกษตรในจังหวัดมหาสารคามรวมทั้งสิ้น 39 รายการอบรมครั้งนี้มุ่งเน้นให้สมาชิกมีการวางแผนการผลิต วางแผนการตลาด และประสานงานร่วมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในสาขาที่สอดคล้องให้ดำเนินกิจกรรม ด้านของเกษตรของกลุ่มเป้าหมาย โดยการให้ความรู้คำแนะนำหรืออำนวยความสะดวกในเนื้อหา วิชา หรือหลักสูตรที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งส่งเสริมแนะนำเพิ่มช่องทางการตลาด ให้เกษตรกรนำผลผลิต หรือสินค้าวางขายในร้านสหกรณ์หรือซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์และร่วมกิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายสหกรณ์กับโครงการอื่นของกรมส่งเสริมสหกรณ์แนะนำส่งเสริมให้สมาชิกเกษตรกรที่มีความสนใจ และมีความพร้อมสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการและมีส่วนร่วมในการใช้บริการจัดหาสินค้ามาจำหน่าย การออม การรวบรวมผลผลิต และการบริการด้านการเกษตรของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรหรือมีส่วนร่วมในการบริหารงานสหกรณ์ซึ่งจะเป็นรากฐานที่สำคัญในการที่จะพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรรวมไปถึงเกษตรกรทั่วไปให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป